ดีมากมีแต่คนบอกว่าดีมากนะเนี่ย
เนี่ย
อ่าของเขาดีจริง บอกว่ามีกล่องสุ่มไหมคะ
<laughs>
อยากให้ทำไหมคะ
เอออยากให้ทำไหมอ่ะ
ถ้ามีใครอยากให้ทำกล่องสุ่มในกดหนึ่งค่ะ กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งรัว
กดกดหนึ่งไว้กดหนึ่งไว้นะคะเดี๋ยวเราไปเช็คดู
ๆ จริงๆกล่องสุ่มเนี่ยก็อยากทำมาสองปีแล้ว
ตอนนี้
เคยอยากทำมาสองปีแล้วนะ
อือฮะ
แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีเลยค่ะ ก็ทั้งหมดนี้คือผลิตภัณฑ์ของวอร่านะคะ ส่วนบิวราคาสองกล่องตอนนี้
หนึ่งพันสองร้อยสิบสองบาทเช่นกันราคาดีด้วยนะคะบิว
ใช่ค่ะ
สองกล่องหนึ่งพันสองร้อยสิบสองบาทซื้อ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 
ค่ะ ก็มาทวนอีกทีนึงนะคะ ครีมวอร่านะคะ หนึ่งกระปุกค่ะ อุ้ยหนึ่งกระปุกราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง
สิบสองบาท
บาท ครีมกันแดดสองหลอด
หนึ่งพันสองร้อยสิบสองบาท
ค่ะ
ต่อไป
ลิปมาค่ะ
ลิปมาร์คสี่หลอดราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง บาทเช่นกัน
ทำความสะอาดผิวหน้า
ทำความสะอาดเป็นไมเซล่านะคะหกขวด หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง บาท
ค่ะสบู่ค่ะ
ต่อไป
หกก้อนเหมือนกัน
หกก้อนก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง บาท
ส่วนมาร์กหน้า
สี่กล่องราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง บาท
คือราคาดีมากๆเลยนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนได้พลาดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็อยากลองผลิตภัณฑ์ของวอร่านะคะ ก็สั่งซื้อได้นะคะที่ ไลน์ แอท วอร่า ค่ะ หรือทาง ไอ จี วอร่า Official ก็ได้นะคะ รวมทั้ง Facebook
Facebook ด้วย
วอร่า Official ด้วย
ใช่ทั้งสามช่องทาง
อ่ะมาถึงมาร์กหน้า อ่ะ ทำด้วยกันก็ได้ จะให้รู้ว่าคือใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายไม่มันสวย
ไม่เอา ไม่ได้
ง่ายๆอืม
วอทำสะดวกกว่า
ทำไม ทำไม ข้างข้างนอกอยากทำไหมคะเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวจะเขียนเขียนวิธีการช่องทางการขายให้ข้างล่างปักหมุดไว้
ได้ขอบคุณมากนะคะ เนี่ยเอาวิธีการใช้ของนุ่นนะคะ เราเปิดมามันก็จะเป็นอย่างนี้
พี่นุ่นทำแบบ พี่นุ่นทำแบบชำนาญมากเพราะพี่นุ่นเช้าเย็นเช้าเย็นไง
นี่ไม่เอาทิชชู่ ไม่ได้เตรียมทิชชู่
เดี๋ยวนะหาทิชชู่ก่อนขออนุญาตแป๊บเดียวค่ะ
เธอเธอ แอดวอลล่าอย่างเดียวใช่ไหม
แอด แอดวอร่าอย่างเดียว ใช่ใช่ นี่นะคะ พอกลางมา เห็นไหมอาจุ
มา
กลางมา ไม่ไม่ไม่ต้องทำเอง นี่
กางมาปุ๊บแปะลงไปแล้วค่อยดึงแผ่นลอกมา
ใช่รู้จะดึงแผ่นรอบข้างนอก
อ่าดึงแผ่นลอกหลังจากที่แปะลงไปแล้วจะได้ดึงสะดวก
ข้างนอกใช่ เนี่ยตอนนี้เย็นสบาย
อืมอ่าเห็นไหมนี่สวยช่วงกลางวันนะขั้นรายการยังไม่ถึงเย็น
มันค่อนข้างแบบพอดี
เย็นสบายอันนี้เราไม่ได้แช่เย็นก็คือเออแต่ก็เย็นอยู่
ไม่ได้แช่เย็นค่ะ แต่ด้วยที่แบบเรามีเซรั่มในเนี้ยค่อนข้างเยอะ
เออ
ซึ่งเป็นเซรั่มที่แบบมีประโยชน์ด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่แค่น้ำเปล่านะ ทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้น
แต่ช่วงกลางวันพี่นุ่นก็ทำที่กองนะวอก็ทำที่กองนะสมมติว่าเวลาแบบเราเจอฉากหนักๆมาแล้วคือ
ใช่ใช่
เครื่องสำอางไม่ไหวล้างออกแล้วก็มาร์กแล้วก็แต่งใหม่
นี่ไง อ๋อแล้วจะบอกว่าจริงๆอ่ะในเนี้ยยังมีน้ำเหลืออีกนะ
อ่ะรูดมันออกมา
นุ่นก็อย่างงี้รูด
รูดออกมาแล้วก็ทาลงไป อ่ะอืมเพิ่มความชุ่มชื้น
ใช่ใช่
ใช้ให้คุ้ม
เธอฉันปักหมุดปักหมุดไว้นะ
อ่ะ
ได้ครับ
แอดวอลล่าเฉยหรือว่าวอลล่า official
แอดวอร่า
แอดวอร่า ถ้าเป็น ไลน์ คือ แอด วอร่า ถ้าเป็น Facebook กับ
ใช่ใช่
ไอ จี คือ วอร่า
วอร่า Official ค่ะ
Official
อ่ะโอเค
เนี่ยเนี่ย ตั้งสักหกแปดนาทีก็ได้นั่นเนี่ยทำแล้ว หรือไงดี
เดี๋ยวกะเอา
เนี่ยมันค่อนข้างพอดี
เออ
ค่อนข้างพอดีหน้าแล้วก็ ไม่เลอะไม่แสบตาด้วย ก็อยากให้ทุกคนได้ลอง
อยากให้ทุกคนลองผลิตภัณฑ์ดีๆของเราดูนะฮะ
อืมอืม
ใครชอบแบบไหนอยากสวยแบบไหน F ได้เลยนะคะ สิบสอง สิบสอง ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกนิดนึงนะจะบอกว่าสมมุตินะตืดถึงเวลาแล้วเอาออกอ่ะเอาออกปึ๊บ้
ถึงเวลาแล้วปึ้งเอาออกปึ ง
เอาออกนะคะ
แต่ถ้าเซรั่มมันยังอยู่ก็นวดไป
ก็คือสามารถนวดแล้วก็สามารถซึม
นวดนวด อ่าอ่า
ให้ซึมเข้าผิวได้เลยนะคะแล้วก็สามารถทาครีมต่อได้เลย
ต่อได้เลย
ทับได้เลยค่ะ
พอหมาดๆก็ทาครีมทับได้เลย สามารถเป็นอย่างนั้นได้เลย เพราะมันคือเซรั่มนั่นเอง
ใช่ เนี่ยนุ้ก็จะเอามาทาคอด้วย
อ่ะ เอาเคล็ดลับแบบที่พี่นุ่นไปใช้ได้นะ
เนี่ยทาคอ
หลังจากที่ซื้อมาสของเราแล้ว
ใช่ค่ะก็ทั้งหมดนี้นะคะคือโปร สิบสอง สิบสอง ของวอร่านะคะยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะคะอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ใช้จริงๆค่ะ
และที่สำคัญใครดูไลฟ์อยู่ตอนนี้สามารถสั่งได้เลยสั่งได้เลย
ได้เลยตอนนี้ได้เลย
คือพอไลฟ์จบก็สามารถยังสั่งได้เลย สั่งได้เลยจริงๆค่ะ จนถึง สิบสอง สิบสอง นะคะ
ค่ะรู้สึกเราจนถึงวันที่สิบสามแต่ว่าเราก็จะแบบให้
แต่ถ้าสั่ง สิบสาม สิบสี่ เราก็ยังให้อยู่นะเออ
ได้ไหมได้ไหมไม่เอาอยากให้ส่งตอนนี้เลย
เออ เนี่ย อย่าส่งตอนนี้ก็ได้ ถือถ้าหลัง หลังวันที่ สิบสอง แล้วยัง ยัง ยัง เอฟ มาอีก เราก็สามารถให้ได้
เอาขอเป็นบางกรณีไปแล้วกันนะคะ
บาอ่า
แล้วก็ ช่วงนี้ที่เขาบอกอากาศหนาวๆแล้วจริงๆเรามีผลิตภัณฑ์อื่นอีกนะอยากเห็นไหมว่าเป็นอะไร
จริงๆอืม
อันนี้เราเคลียร์ไหม
เคลียร์
เคลียร์อ่ะเคลียร์แล้วขออนุญาตวางข้างๆก่อนนะคะ
เอาวางข้างก่อน
จริงๆ product มันมีเยอะมากเป็นคนชอบ
โปรสิบสองสิบสองมีถึงวันไหนคะ
พอถึงมีถึงวันที่สิบสามนะคะ
สิบสาม
สิบสามสิบสอง หนึ่งสองสาม นี่อุ้ย
อุ๊ยแต่ละมั่วไปอีก
อุ๊ย
เป็นคนชอบเรื่องแฟชั่น
อันนี้ได้ อันนี้เป็นขายได้
อ่ะเข้ามาค่ะเพื่อน
เบนมา มาแทนด้วยค่ะแทนกันเอาเหรอ
ไม่มาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกันเลย เพื่อนอยากขายของด้วย
อ่ะขอ
ไม่ใช่ขายของ
ขอใส่สีดำเดี๋ยวออกไปใส่ข้างนอก
เป็นช่อหมวก เมื่อวานก็ใส่ไปแล้ว เมื่อวานก็ใส่ไปแล้วรอบนึง แต่เมื่อวานใส่สีชมพู แต่วันนี้จะใส่สีขาว
นี่
โอ้ยน่ารักอาจุก
เป็นขยับเก้าอี้นิดนึงขอหน่อย
เราควรจะทำเป็นกล้องหน้าไหม
ได้ไหมเอามาเอา
อ่ะ
เอาไหม
ใกล้ๆ
ลอง
เอาไหม
เอาใกล้ๆเอาใกล้
ลอง
ขออนุญาตทำเป็นกล้องหน้านะคะทำไงอ่ะแป๊บนึงนะ
ต้องหน้าแค่ตรงนี้ เออเริ่มดูวุ่นวาย
อุ้ยน่ารักอะอยากได้เลยอะขโมยเหรอเนาะ
เราไม่ควรอยากได้ของคนอื่นนะคะ
เอาของคนอื่นไปคือขโมย
ไม่ขโมยเอาของคนอื่นไปคือการยืมคือการยืม
อ่ะนี่ นี่ได้ไหม
การไลฟ์ของเราดูวุ่นวายดีอ่ะ
เฮ้ยน่ารัก
เออ
ขอใส่
เราเข้าโหมดวุ่นวายได้
เราใส่ฟิลเตอร์นิดหนึ่งได้ปะ
ทำไมเมื่อกี้ไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้เราล่ะ
อ้าว
อ้าวทำไมอ่ะ ก็เป็นเข้ามาก็คือต้องใส่เลย
คืออะไรไม่เข้าใจอ่ะ
เอออันนี้ไม่เข้าใจจริง
โอ้ย โอ้ย
ต้องชวนให้เพื่อนสวยด้วย
เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
เออ
น่ารักน่ารักน่ารัก
เลยสีสีขาวน่ารักเลยแต่เมื่อวานไปใส่สีนี้เมื่อวานไปใส่สีชมพู
ไม่ใช่ เออใส่สีนี้สีนี้
ไปใส่สีชมพ
อันนีู้สีม่วง ขอนั่งด้วยได้ปะ
อ้าว อ้าวนี่ม่วงกับชมพูเหรอเนี่ย
ใช่
อ้าว
ว่าเราต้องยืนเพราะว่ามันต้องสลับ
อ่ะอันนี้อันนี้สีม่วงนะคะนี่สี
อ่ะงั้นเป็นไปอยู่ตรงกลาง
เบนมาตรงกลางนี่หน่อย
ม่วง นี่สีม่วง สีม่วงก็น่ารักดูดิ อันเนี้ยเธอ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 ต้องสีอะไรเธอต้องสีอะไร
อุ๊ยเอ้าเอ้า อ่ะสีสีนี้ก็ได้
แต่สีเหลืองสีเหลืองโดนสีเหลืองโดน
คือตอนแรกก็ทำมาแค่ขาวกับดำอะนะแต่ว่าอันนี้คือทำสีเพิ่ม
นี่ น่ารักสีนี้น่ารัก
แล้วก็ติดช่วงอะไรรู้ป่ะ
นี่น้องเบน
ช่วงโควิดก็เลยยังไม่ได้ให้ได้ขาย
มีสีเหลืองด้วย น้องเบนเปลี่ยนสีเหลืองดิ
สี โอ้ยสีอ่ะสีเหลืองอ่ะอ่ะใส่ให้ดูเนี่ยอ่ะ หมวกก็คือ
โอ้ยดี
ยุ่งเห็นปะ
นี่ นี่เราอยู่เกาหลีแล้วนะ
โอ้ my god 안녕하세
อันยอง
หนาวด้วย
안 녕하
요
ช่วงเนี้ย
세 요 감사합니 다
น่ารักไหมคะ
หมายถึงหมวกหรือคนคะ
ใบละเท่าไหร่ ใบละเก้าร้อยเก้าสิบค่ะ ต้องบอกว่าเป็นผ้าแบบดีมากๆเลยอุ่นนะคะ แล้วก็มีป้ายวอลล่าอยู่ตรงข้างหน้านี้ด้วยนะคะ น่ารัก มีทั้งหมดห้าสีนะคะ มีสี ขาว
สีดำ
สีดำเอ้ย สีขาวสีดำ สีเหลือง
อืม
ชมพูและม่วง
สีชมพู แล้วก็สีม่วงค่ะ
สีม่วง
เออแต่เป็นว่าสวยทุกอันเลย
สวยทุกสีเลยก็ในช่วงนี้นะคะ
สวยทุกสีเลย
ถ้าเกิดแบบในช่วงเทศกาลของขวัญไง
ดูดิทุกคนคือต้องซื้อแล้วนะ
ซื้อของขวัญให้เพื่อนก็ได
คือเบนเป็นคนห้น้าใหญ่อะแต่ใส่แล้วก็คือรอดอยู่
ได้อยู่สวยอยู่
ดูดิ
สั่งได้ที่ไหนบอก
โอ้โหสวยมากเลย สวยเหมือนเบนเลยอ่ะ
F แล้วสั่งได้ที่
ไลน์แอด
ไลน์ at Wora Bangkok ไลน์
วอร่าแบงคอกนะคะ ก็คือ
at Wora Bangkok นะคะ
นี่ชอบสีขาวแน่เลย หยิบ
สีขาวก็ได้
หยิบสีขาวหลายรอบแล้วเนี่ย น่า
สี
เออ
จะชอบ
ขาว
เออเออ
มาก
สีขาวหนึ่งเหลืองหนึ่งดำหนึ่ง
เอาของคนอื่นไปเขาเรียกว่าอะไรคะ
ขโมยค่ะแม่
เขาเรียกว่ายืมค่ะเรียกว่ายืมนะคะ
เรียกว่าขโมยค่ะแม่
มีอะไรอีกอะโฮล่ามีอะไรขายอีกอะเอามาอีกดิ
อ่ะ คือเอามันไม่ได้ครบแบบไม่ได้ตั้งใจ
มันไม่ได้มีครบไง
แต่นี่ไง
อ่า
นะ
อันนี้เป็นก็มีโรลเลอร์สเกตด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาเป็นรองเท้าวอลล่านะคะเป็นผ้าใบนี่
มีแต่รองเท้า เป็น sneaker
เป็น sneaker ค่ะน่ารักมากๆ
อันนี้นางออกแบบเองด้วยนะคะคุณผู้ชมเล่นละครเก่งไม่พอออกแบบของเก่งอีกตั้งแต่ทุกอย่างผลิตภัณฑ์ทุกอย่าง
นี่ก็ทำเองนี่ก็ออกแบบเองบอกทำให้เขาทำเอง
เบนใส่สีดำดิ
คือรวยแล้วรวยอีกรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงแล้ว
เบนใส่สีดำ
ไม่ใช่ชอบชอบเป็นคนที่แบบสมมติเราอยากอ้าว
ก็นางบอกให้เป็นใส่ดิ
ไม่ใช่ฉันเหรอ
ไม่ใช่อาจูให้ไปใส่ นี่สีดำอ่าสีดำก็เท
อ่ะสีดำก็สว่ย
นี่เดี๋ยวหน้าหนาวหน้าหนาว
อืม ฉันใส่สีอะไรดีล่ะ
กลับบ้านเชียงใหม่อ่ะได้ละ
อ่ะสีชมพูแล้วกัน
ได้ละ
ไม่ไม่ค่อยได้ใส่สีนี้เลยเอามา
อู้สีดำก็เท่นะอาจูว่าไม่ได้นะเนี่ย
ใช่ใช่มันแต่ละสีมัน
อันเท่าไหร่นะเนี่ย
เก้าร้อยเก้าสิบ
อันเท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบราคาถูกถูก
อ้า
เธอพอไม่มีผมแล้วฉันเหมือนไม่ค่อยสบายเลย
ว ดีอ่ะ
อ่ะ
โอ้ยดี ก็โอ้ยถูกด้วย
อ่า
อา
แคปทันไห่มคะ เขาไม่มีใครแคป
เขาไม่อยากแคป
ไม่มีใครแคปพูดเอง
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
แคปแคป
พี่นุ่นกับอืม
ไม่เหนื่อย
ค่ะนี่ก็มีแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยทั้งที่จีนนะคะแล้วก็ที่เวียดนามอะไรเงี้ยสั่งซื้อไปจากคนที่อังกฤษด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่อุดหนุนวอร่านะคะในทุกๆรูปแบบเลยจริงๆมีเสื้อละครอีกนะใกล้หมดแล้วด้วย
อืม
สีดำจะหมดแล้วแล้วก็สีขาวเหลือแค่แบบยี่สิบตัวนะคะถ้าเกิดว่าใครยังอยากได้อะก็รีบๆเลยเพราะจะหมดแล้วจริงๆแล้วก็ทำมาแค่นั้นด้วยนะคะ
อืม กระเป๋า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 อะไร
กระเป๋ายังยังยัง
ไม่ได้ไม่ได้
อันนั้นไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้
เอามาขายให้หมด
อ๋อนี่ไงกระเป๋าสียาวๆอ่ะ
เอาไปอันนั้นได้
อ่ะขอยาว
กระเป๋ายาว
แต่หมวกต้องซื้อตอนนี้เดี๋ยวมันจะไม่หนาวแล้วไงต้องรีบซื้อตอนนี้แหละทุกคน
ๆอ่ะ วอส วอสะพายให้ดูก่อนว่าใส่ของได้จุแค่ไหน อันนี้น้องเบนถืออันนี้ยังไม่ได้ใส่อะไร
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ๆนี่เธอมียังยังใช่ป่ะ
ไม่ยังไม่มีเดี๋ยวขโมยเลยเนี่ยเดี๋ยวก็มีทุกอันแหละ
เธอไม่ได้ชอบไม่ใช่หรอ
เรียกว่ายืม
นี่เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋า
อ่ะกระเป๋ากระเป๋า
เออจุของมากจุของได้เยอะมาก
ผ้านะคะ จุนะคะ สายนี้เป็นสายหนังเป็นหนังแท้นะคะ
อุ้ย
เป็นสายหนังแท้
ซึ่งปกติอะที่เป็นไม่ชอบถุงผ้าเพราะอะไรรู้ไหมหนังแบบมันไม่ใช่สายหนังอะแล้วมันจะชอบเป
เพราะ อันนี้หนังแท้เลยื่
อยๆแต่อันนี้คือโอเค
อ่าแล้วก็อ่าอุ๊ยไม่ได้อะข้างใน แต่ใส่ได้เยอะจริงๆใส่นี่ไว้
นี่ไงของมัน
ไม่ใช่ไม่ได้เอามา
ไม่ใช่
จริงๆมีถุงเท้าวอลล่าด้วยแต่อยู่ไหนก็ไม่รู้
ไม่หรอกวันนี้นางจะเอามาเล่นด้วย
ใช่จะเอามาเล่นไงก็เลยเอามานี่ก็คือใส่ได้อะ
ก็เลยใส่
ซึ่งทุกคนถ้าใครชอบเล่นอีโรลเลอร์สเก็ตเนี่ย
ใส่ได้
พี่นุ่นมีขายนะแบบแบบนี้แต่เป็นโรลเลอร์สเก็ตอยู่ข้างล่างนางขายด้วยนะจ๊ะไปติดตามกันเองจ้ะในช่องทาง
แบบนี้มีล้ออ่ะแบบนี้แต่มีล้อ
ใช่ นางทำทุกอย่าง
แอดวอลล่าแบงคอกใช่ค่ะ
อืม
ทำทุกอย่าง
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้รองเท้าราคาเท่าไหร่
พันเจ็ดเท่าไหร่นะจุหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เนาะ
หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ถ้าโรถ้าโรลเลอร์สเกตสองเก้าเก้าศูนย์
หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ สองสองเก้าเก้าศูนย์ใช่เป็นคนตั้งราคาเองด้วย
อืม
ลืมหลายอย่างหลายอย่างเกิน
ทุกอย่าง อ่ะ
นี่นะคะแล้วก็มีพี่เขาบอกว่าเอาไปใส่แบบพวกไอ้เนี่ยค่ะแมทที่เป็นแบบเล่นโยคะ
ใช่ใช่เพราะ
แบบโยคะก็ดี
อ๋อ
ว่าเพราะว่า
เลย
เออ ได
แมทโยคะเว้ลาม้วนแล้วมัน
พอด
ใช่
ีพอดีเลย
ยาวเออใช
สมมุ่ติถ้าคนแบบอันจริงๆรองเท้านี้ก็เหมาะกับเล่นเอ่อพวกพวกสเก็ตนะ สเก็ตก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะทั้งหมดก็คือ
สเก็ต ทั้งหมดก็คือวอล่าค่ะ คือขายเยอะมาก งงไปหมดวันนี้
งงมากแม่
งงไปหมด คือไม่ได้มีแค่นี้นะมีอีกเยอะเลยนะคุณผู้ชม
อันนี้ต้องเช็ดก่อน
มีเสื้อ มีถุงเท้า มีทุกอย่าง นางขายทุกอย่าง
ชอบไงชอบแล้วก็เลยอยากทำอยากแบบอยากใส่ของสวยๆอะไรเงี้ยก็เลยออกแบบแล้วก็ทำมาขายด้วยแต่ว่าแต่ละอย่างทำมาไม่ไม่ไม่ได้เยอะนะ ไม่ไม่ได้เยอะ
คือพี่นุ่นอะเวลาว่างอะเขาก็จะไม่ค่อยนั่งพักนะ เขาก็จะคิดหาแบบนั่นนู่นนี่จะทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาใหม่ดีอะไรเงี้ย คือเป็นคนขยันมากเอาความจริง
อืมเป็นก็ขยัน
แล้วก็คือถ้าถ้าไม่ดีนะนางก็จะไม่ออก อย่างพวก ของต่างๆ พวกบิวพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือทดลองมาหลายปีมากกว่าจะออกนะ
ใช่มันต้องทดลองเองด้วยนะคะ
เพื่อนกินจนแบบท้องเสียไปแล้วสิบรอบ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ยังไงคะยังไงคะ
ล้อเล่น
เอ๊ะอันนั้นเรียกว่าต้น
นี่คือช่วยขายของใช่ปะ
ไม่ ไม่ใช่ของจริงๆอันนี้พูดเล่นพูดเล่นแต่
นี่คือช่วยอื
เออ
ของจริงคือ
ม ใช่มีคนบอกรองเท้าน่ารัก สั่งเป็นคู่ก็ได้นะคะช่วงปีใหม่เนอะช่วงแบบคอนเทนต์ไง
มีของผู้ชายไหม
ก็คือมีถึงไซส์สี่สิบสี่แต่แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดใครซื้อเนี่ยก็อยากจะให้บวกหนึ่งไซส์เพราะด้วยความที่หน้ารองเท้ามันค่อนข้างแคบหน่อย ก็บวกหนึ่งไซส์อย่างปกตินุ่นใส่สามสิบเจ็ดนุ่นก็จะใส่สามสิบแปดอืมก็น่า
เออหน้ารองเท้าแคบ
อ๋อที่เป็นใส่สามเก้าไงอันนี้
รัก ใช่พี่ก็บวก
ใช่ใช่
ใช่
ให้บวก
ปกติ
ใช่
ให้หนึ่ง
เป็นสามแปด
ใช่ใช่
ไซส์
ไง
ใส่เป็นคู่ก็ได้นะคะเสื้อเสื้อที่เป็นใส่ร้านไหนคะ
ของพี่นุ่นมีไม่ใช่เหรอ
มี
แบบนี้เลย
มีแต่ใกล้หมดแล้วมั้งเนอะของเราอะ
ใกล้หมดแล้วเหลือนิดเดียว
นี่อุ้ยหมดแล้วสิอันเนี้ยอ๋อมีสีชมพูกับสีฟ้า
ใช่ยังมีอยู่แต่ว่าเห่ลือแบบน้อย่นิดมาก
ใช ใช อืมอืม
อืม
เสื้อหมดยังคะเสื้ออะไรอ่ะ
เสื้อเสื้อเสื้อ
ไม่แต่เมื่อกี้ทำไมเบนไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้เราอ่ะ
เสื้อกระเช้าสี เสื้อเสื้อกระเช้าสีดาเหรอเสื้อไม่หมดเหรอคือเสื้อ
ใช่จะหมดแล้วจะหมดแล้วนะคะ พี่นนท์
รองเท้าเริ่มที่เบอร์อะไรคะ
รองเท้าเริ่มที่เบอร์สามสิบสี่ค่ะ เท่ากับว่าคนที่ไซส์สามสิบสามอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะคะถึงไซส์ สี่สิบสี่นะคะก็อืม
อืม อืม
ใส่เป็นครอบครัวก็ได้นะคะ ค่ะก็ฝากติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณที่วันนี้มาดูไลฟ์ของนุ่นนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณน้องเบนขอบคุณพี่ส้มจุกนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเราจะมา
อ๋อเปล่าค่ะมีค่าตัวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกทีหลังนะจุกเนาะใช่ไหม
อ่ะ เธอจะเอาหมวกอะไรนะ เธอมี
เอาทุกสีพูดเลยเอาทุกสีจะไปใส่ที่บ้านหนาว
เก้า ฮะ
จริงๆทุกสีนี่
จอยเชียงใหม่เหรอ
ใช่กลับบ้านนี่สีนี้ด้วยนี่
ฝากแม่พลอย โอ๊ยเนี่ยแย่มากขอบคุณนะคะงั้นบ๊ายบายนะคะ
บายบายค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยังอะไรงุยนี่เหรอ ปิดยังไงอ่ะ อันนี้เหรอ
เบน
ใช่ใช่อันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละ